นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดเตาถ่านนะครับ เตาถ่านที่เราทดลองเผาครั้งที่หนึ่งนะครับนี่ครับ เตาดินครับ แต่รู้สึกว่ามันยังร้อนอยู่ โอ้ ดินตกมาหมดแล้ว ครับ ฝนจะตกนะครับ ต้องรีบนะครับ ว่าฝนลงในเตาครับ ถ่านออกมา ก็สวยงามนะครับ ได้เยอะพอสมควรครับ ถ่านที่เราได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ่านสวยงามครับ วันนี้เราเผาได้ประมาณแปดกระสอบครับ มันจะมีที่ไม่ไหม้อยู่นิดนึงนะครับ ส่วนที่ไม่ไหม้ ที่เหลือก็เป็นถ่านทั้งหมดนะครับ สำหรับที่ไหม้ไม่หมดเราก็มาจุดใหม่ครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ